せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่ 17อินเกอจือเคร่งเครียดขึ้นทันที ดวงตาเปี่ยมไปด้วยแววพิฆาต หลังจากเปิดดูม้วนกระดาษเหล่านั้นแล้วก็เผาทิ้ง เพราะมิใช่ความลับทางทหารที่สำคัญอะไรนัก มีเพียงราชโองการสองฉบับที่มีประโยชน์ เจ้าหัวขโมยนี่เก่งก็เก่งอยู่ แต่ยังหาความลับสำคัญที่สุดของตาเฒ่านั่นไม่พบอยู่ดีทว่าแม้ของที่เขาได้มาจะไม่สำคัญ แต่ก็มีประโยชน์ไม่น้อย ใครช่วยเขาอยู่ลับหลัง หรือว่ามีใครคิดใช้ประโยชน์จากเขา หลังจากคิดอยู่หนึ่งก้านธูป องค์ชายใหญ่อินก็แค่นเสียงหึโบกแขนเสื้อพัดขี้เถ้าที่เหลือจากการเผาจนปลิวว่อนไปทั่วห้อง จะเป็นใครก็ช่าง คิดจะทำอะไรก็ช่าง เขาแค่ทำในสิ่งที่ต้องทำ ไม่ว่าใครเข้ามายุ่ง เขาก็จะไม่รามือ ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง อินเกอจือกลับมาที่ลานฝึกอีกครั้ง ศิษย์ทั้งสองต่างกำลังรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ อาจารย์ ขอเพียงแตะถูกตัวท่านได้ก็พอใช่หรือไม่ สีไหวจูถามย้ำ ไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็ตาม ขอเพียงพวกเจ้าใช้กระบวนท่าที่ข้าสอน จะใช้วิธีการใดก็ได้ อินเกอจือพยักหน้า ชุดสีดำปักเงินปลิวสะบัดตามแรงลม รอบด้านมีคนรอดูไม่น้อย อานซื่อชงกับสีไหวจู่สบตากัน คนหนึ่งจู่โจมซ้าย คนหนึ่งจู่โจมขวา ออกกระบวนท่ารวดเร็วว่องไว ร่วมมือกันได้ไม่เลว องค์ชายใหญ่อินยืนเอามือไพล่หลัง รับการจู่โจมอย่างเหนือชั้น หลบซ้ายเบี่ยงขวา เสื้อผ้าพลิ้วไสว ผ่านไป10กระบวนท่า พวกเขาก็ยังแตะไม่ถูกแม้แต่ชายเสื้อ สีไหวจู่เริ่มฉุน เขาหมายตาดาบฉางเหินมานานแล้ว เดิมคิดว่าชีวิตนี้คงไม่ได้สัมผัส ใครจะรู้ว่ามันอยู่ใกล้แค่ตรงหน้า ต่อให้เป็นอาจารย์ก็ต้องสู้ แต่ถ้าร่างของอาจารย์ว่องไวและมีชั้นเชิงยิ่งนัก หากไม่ใช้ลูกไม้สกปรกสักหน่อย คงไม่มีทางแตะถูกตัวเขาแน่ เอ๋ นั่นแม่นางเฟิงเย่มิใช่หรือ จู่ๆก็มีเสียงทหารคนหนึ่งที่ยืนดูอยู่ด้านข้างร้องขึ้น อินเกอจือชะงัก เผลอหันกลับไปมองอย่างลืมตัว ทันใดนั้นก็สัมผัสถึงลมหอบหนึ่งจู่โจมเข้ามาด้วยความเร็วจากทั้งสองทาง เจ้าเด็กตัวดี คิดใช้วิธีสกปรกด้วยหรือ อินเกอจือหัวเราะในใจ แต่กลับยืนนิ่ง ปล่อยให้ศิษย์ทั้งสองโจมตีแขนของตนทั้งซ้ายขวา คิดไม่ถึงว่าวิธีนี้จะใช้ได้ผลจริงๆ สีไหวจู่โห่ร้องด้วยความยินดี เขาอุ้มอานซื่อชงขึ้นมาแล้วหมุนรอบตัว เราแตะตัวอาจารย์ได้แล้ว อานซื่อชงเองก็ดีใจ แต่การถูกคนซ้ำยังเป็นบุรุษอุ้มเอาไว้เช่นนี้ ต่อให้เป็นสหายกันมาตั้งแต่เด็ก เขาก็ยังเหวี่ยงหมัดออกไปโดยไม่เกรงใจแม้แต่น้อย ทำเอาคนที่อุ้มเขาอยู่ปล่อยมือ เซถอยไปสองก้าว เลือดกำเดาไหลพรืด อาจารย์ สีไหวจู่ฟ้องอย่างคนไม่ได้รับความเป็นธรรม เขาต่อยข้า เจ้ายังมีหน้ามาพูดอีก อานซื่อชงม่นคิ้ว ทำตัวนอกรีดนอกรอย เห็นเด็กสองคนดีอกดีใจมาก สีหน้าของอินเกอจือจึงผ่อนคลายลง เขาโบกมือให้กวนจือไปนำดาบกระบี่ที่เตรียมเอาไว้มา แล้วมอบให้พวกเขาด้วยมือตนเอง ตอนที่อาจารย์ถึงวัยสวมกวน ได้เหล็กเย็นชั้นยอดมา จึงลงมือหลอมออกมาด้วยตนเอง อินเกอจือเอ่ยเสียงเรียบ ปล่อยให้ฝุ่นเกาะมานานปี ยามนี้ได้เจ้าของใหม่ หวังว่าพวกเจ้าจะรักษามันไว้ให้ดี คางของสีไหวจู่แทบจะตกลงมาอยู่แล้ว เขามองดาบฉางเหินที่แผ่กลิ่นอายเย็นเยียบในมืออย่างตกตะลึง อาจารย์เป็นคนหลอมมันขึ้นมาเองหรือ ผู้คนต่างรู้ว่าดาบกระบี่คู่นี้ตัดเหล็กราวกับตัดโคลน และถูกเก็บรักษาไว้เป็นสมบัติของราชวงศ์ แต่ไม่รู้ว่าผู้ใดเป็นคนหลอมมันขึ้นมา ทั้งไม่รู้ว่าอยู่ที่ใด ของที่อยู่ในมืออาจารย์ ย่อมต้องเป็นอาวุธพิเศษเทพศาสตรา เพียงแต่ตอนอาจารย์อยู่ในวัยสวมกวน ก็ทำอาวุธเทพเช่นนี้ใช้เองได้แล้ว อาจารย์ของพวกเขากินอะไรโตมากันแน่ ดวงตาของอานซื่อชงเปี่ยมไปด้วยความยินดี เขาถือกระบี่ปู้หุย แล้วคารวะอินเกอจือเต็มพิธีการ ขอบคุณอาจารย์ อินเกอจือพยักหน้า เงยหน้ากวาดตามองกลุ่มคนที่กำลังอุทานด้วยความตกตะลึง สายตาพลันชะงัก เหล่าทหารที่ล้อมวงดูเรื่องสนุกต่างชะงัก หันไปมองหน้ากัน อินเกอจือเก็บสายตากลับมา หันไปถามแม่ทัพซ่งที่อยู่ด้านหลัง แต่ไหนแต่ไรกองทัพสกุลซ่งได้ชื่อว่าดุดันห้าวหาญวรยุทธ์จะต้องเยี่ยมยอดเป็นแน่ อีกเดี๋ยวผู้น้อยจะแสดงกระบวนท่าใหม่ให้ศิษย์ทั้งสองดู จะขอยืมคนจากท่านแม่ทัพสักคนได้หรือไม่ แม่ทัพซ่งตอบตกลงทันที เชิญองค์ชายเลือกตามสบาย แม้การถูกอินเกอจื่อเลือกให้เป็นเป้าโจมตีจะเป็นเกียรติมาก แต่ก็ต้องเจ็บตัวมากเช่นกัน เหล่าทหารหาญทำขวัญกล้ายืนตัวตรง เห็นบุรุษชุดดำตรงหน้าเดินตรงดิ่งมาที่คนผู้หนึ่งโดยไม่ลังเล ยื่นมือชี้ เจ้าแล้วกัน ทหารที่ถูกเลือกมีสีหน้างุนงง เขาเพิ่งกลับมาจากลาดตระเวนข้างนอก เหตุใดจึงถูกเลือกไปเป็นเป้ามนุษย์ได้เล่า แต่ในเมื่อถูกเลือกแล้วก็สวมชุดเกราะลงสนามเถิด ทหารนายนั้นคิดในใจ ถือเสียว่าเป็นประสบการณ์ที่ยากลืมเลือนครั้งหนึ่งในชีวิตก็แล้วกัน ผลคือไม่ผิดจากที่คาด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น จนตายเขาก็ไม่มีวันลืม บนร่างกายคนเรามีจุดตาย108จุด ยามที่ต้องออกศึกสู้ศัตรู เรามิได้เจอศัตรูเพียงคนเดียว ในยามที่ถูกศัตรูบุกล้อม หากอยากฝ่าวงล้อมออกไป การประมือกับข้าศึกทีละคน เป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองแรงมาก ฉะนั้นเพื่อประหยัดแรงไว้ ให้พยายามจู่โจมที่จุดตายให้มากที่สุด หลังจากอธิบายอย่างเป็นการเป็นงานเสร็จ อินเกอจือก็หันไปมองทหารคนนั้นด้วยแววตาเยียบเย็น ส่วนศีรษะ พวกเจ้าตั้งใจดูตำแหน่งที่ข้าจะลงมือให้ดี นายน้อยทั้งสองขยับเข้าไปดูอย่างจดจ่อ เห็นอาจารย์ลงมือปานสายฟ้าแลบ โจมตีไปยังจุดไปหุย จิงหมิง ไทหยาง เหรินจง อินผัง เอ๋อเมิน หลังจากโจมตีรวดเดียวจนครบทุกจุด ใบหน้าของทหารคนนั้นก็กลายเป็นสีเขียวคล้ำ ดวงตาฉายแววหวาดผวาสุดขีด ไม่ต้องเกรง ข้าไม่ได้ลงแรงเลย เจ้าไม่ตายหรอก ครั้นเห็นเป้าหมายตัวสั่นพับๆ องค์ชายใหญ่อินก็ปลอบอย่างมีเมตตา มากที่สุดก็เจ็บเพียงไม่กี่วันเท่านั้น นายทหารคนนั้นอึ้งงัน เขาขอกลับตอนนี้ยังทันหรือไม่ เห็นชัดว่าไม่ทันแล้ว อินเกอจื่อไม่สนใจเขาและพูดต่อ จากนั้นก็คือลำตัว แต่โดยทั่วไปจุดสำคัญตามลำตัว มักมีชุดเกราะกันไว้ อาจารย์จึงไม่แนะนำให้โจมตีช่วงลำตัว หากพวกเจ้าคิดจะประหยัดแรง แม้เขาจะเอ่ยเช่นนั้น แต่มือเรียวยังกำหมัด ออกแรงชกไปตามหน้าอก ช่วงตัว ท้องน้อยของทหารคนนั้น เสียงดังปึกปึกปึก แม้จะสวมชุดเกราะ แต่สีหน้าของเป้ามนุษย์ก็เริ่มซีดขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้เป็นเพราะเจ็บหรือเพราะกลัว ตำแหน่งที่ช่วยให้พวกเจ้าประหยัดแรงได้มากที่สุดคือลูกกระเดือก ลำดับต่อไป อาจารย์จะสอนพวกเจ้า2-3กระบวนท่าที่ช่วยให้พวกเจ้าปลิดชีพศัตรูในระยะประชิดได้อย่างแม่นยำในจังหวะชุลมุน อินเกอจือถอยไป2-3ก้าวกระดิกนิ้วเรียกนายทหารคนนั้น เจ้าเข้ามาฆ่าข้าสิ ถูกโจมตีตามจุดตายบนตัวขนาดนั้น ต่อให้ร่างกายไม่เป็นไร แต่คงเกิดเงามืดในใจขึ้นแล้ว ขาของทหารนายนั้นอ่อนยวบ ตัวสั่นอยู่พักหนึ่ง จึงเงื้อดาบพุ่งเข้าใส่อินเกอจือ ยาก อินเกอจือมองเขาอย่างสงบนิ่ง เบี่ยงตัวหลบการจู่โจมครั้งแรก ก้มลงเก็บกิ่งไม้บนพื้นขึ้นมา หมุนกายฟาดลงบนตัวทหารนายนั้น ทหารนายนั้นยังตอบสนองค่อนข้างเร็ว ยกดาบขึ้นต้านรับทันที จังหวะนี้เอง อินเกอจือก็วาดมือซ้ายปาดลำคอเขาทันที ไอสังหารเยือกเย็นรุนแรงพุ่งออกมาจากดวงตาทั้งสองข้าง ทำเอาคนหวาดผวา ทหารนายนั้นรู้สึกเย็นวาบที่ลำคอ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ จ้องตาคนตรงหน้าอย่างตื่นตะลึง ชั่วขณะนั้นเขาถึงกับรู้สึกว่าตัวเองถูกฆ่าตายไปแล้ว เขาโง่เอง การจู่โจมแบบส่งเสียงบูรพาตีฝ่าประจิมง่ายๆ ยังหลบไม่พ้น แต่นายท่านผู้นี้ก็ลงมือเร็วยิ่งนัก เขาตามไม่ทันจริงๆ เขาเป็นเพียงเป้ามนุษย์ เขาทำผิดอะไรกันแน่ เหตุใดถึงได้โหดร้ายกับเขานัก ขณะที่ร่างอ่อนยวบทรุดตัวช้าๆ เขาก็หลับตาลงด้วยใจที่ไม่ยินยอม สีไหวจู่ปรบมือรัว กระบวนท่านี้เยี่ยมสุดๆเลยขอรับอาจารย์ พวกศิษย์จะหมั่นฝึกซ้อมแน่นอน อินเกอจือเก็บมือกลับมา พยักหน้า จัดแขนเสื้อแล้วเอ่ย ทักษะพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเสมอ กระบวนท่าอื่นๆจะเกิดได้ ก็ต่อเมื่อทักษะพื้นฐานของพวกเจ้าแข็งแกร่งแล้วเท่านั้น พรุ่งนี้เราค่อยฝึกกันต่อ วันนี้พอแค่นี้ ขอรับ อานซื่อชงกับสีไหวจู่รับคำ มองส่งอินเกอจือจากไป จึงค่อยเก็บของแล้วกลับไปพร้อมกัน เหล่าทหารต่างมองผู้สูงศักดิ์ทั้งหลายจากไปไกล ด้วยสายตาเคารพเลื่อมใส รอจนคนคล้อยหลังไม่เห็นตัวแล้ว จึงรีบไปช่วยกันดึงตัวทหารที่นอนกองกับพื้นขึ้นมา หลี่ซานหนาน เจ้าแกล้งตายหรือ ลืมตาได้แล้ว เดี๋ยวจะได้เวลากินข้าวเย็นแล้ว หลี่ซานหนานที่หลับตาอยู่จึงเปิดปากพูดอย่างระมัดระวัง ข้าใกล้จะตายอยู่แล้ว จะกินข้าวเย็นอะไรอีกล่ะ ตายหรือ ทุกคนมองลำคอที่ยังอยู่ดีของเขา ก่อนกรอกตาขาวอย่างพร้อมเพรียง องค์ชายอินไม่ได้ใช้อาวุธสักหน่อย เจ้าจะตายได้อย่างไร อะไรนะ หลี่ซานหนานยกมือลูบคอตนเองแล้วลุกขึ้นทันที เขาลองขยับแขนขา เอามือกุมหัวใจแล้วพูดว่า รู้สึกเหมือนไปเดินเฉียดประตูผีมาไม่มีผิด สายตาขององค์ชายอินช่างน่ากลัวจริงๆ แต่ว่าหากชีวิตนี้สามารถมีวรยุทธ์สูงส่งเช่นเขาได้ก็คงดี หลังจากทอดถอนใจครู่หนึ่ง เหล่าทหารที่ออกเวรก็กอดคอกันไปกินข้าว อินเกอจื่อไม่อยู่ เฟิงเย่จึงเตรียมมื้อเย็นให้นายน้อยทั้งสองเท่านั้น ขณะกำลังรอคนกลับมา ก็ได้ยินเสียงโวยวายดังมาจากด้านนอก นายท่าน ตวนเสียนฝืนยิ้ม รั้งแขนลูกค้าคนหนึ่งไว้ ท่านเอ็นดูบ่าวมาตลอดมิใช่หรือเจ้าคะ เหตุใดครั้งนี้จึงจองตัวคนอื่นเล่า นั่นสิเจ้าคะ จินมามาสำทับ อีกอย่างเฟิงเย่ก็ไม่ว่างจริงๆเจ้าค่ะ นางถูกคนจองตัวเอาไว้แล้ว ลูกค้าหน้าอ้วนฉุแค่นเสียงหึเดินตรงดิ่งขึ้นไปชั้นบนอย่างไม่แยแส จินมามาขวางไว้ไม่อยู่ จึงถลึงตาใส่ต้วนเสียน ต้วนเสียนเองก็จนใจ ลูกค้าคนนี้สนใจเฟิงเย่ตั้งแต่ครั้งก่อน ครั้งนี้เขาเลือกเฟิงเย่แล้วนางจะทำเช่นไรได้ ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหว เฟิงเย่จึงเปิดประตูออกมาดู พอเห็นว่าเป็นใครก็ฉีกยิ้ม เกิดอะไรขึ้นหรือ ลูกค้าคนนั้นเห็นนางสีหน้าก็อ่อนลง ปราดเข้าไปหา ก็คิดถึงเจ้านะสิคนสวย ครั้งก่อนพบกันที่ลานด้านล่าง เจ้าวิ่งเร็วนัก เฟิงเย่จ้องหน้าเขา คิดอยู่สักพักก็จำได้ ครั้งก่อนที่มุดรูหมาลอดเข้ามา ก็บังเอิญเจอลูกค้าคนนี้กำลังทำเรื่องอย่างว่ากับต้วนเสียน นางพอจะจำใบหน้าที่เต็มไปด้วยเนื้อย้วยๆนี่ได้ เฟิงเย่ตีหน้ายิ้ม ท่านพึงใจบ่าว จึงต้องการจองตัวบ่าวหรือเจ้าคะ แน่อยู่แล้ว ลูกค้าคนนั้นเอ่ย ข้าถูกเสน่ห์ของเจ้าจนเฝ้าคิดถึงมาหลายวัน น่าเสียดาย เฟิงเย่เอ่ย บ่าวรับลูกค้าคนอื่นไว้แล้วนะสิเจ้าคะ ลูกค้าคนนั้นหน้าเสียเปลี่ยนไปทันที เขามองเลยนางไปด้านหลัง เห็นในห้องไม่มีใครก็ไม่สบอารมณ์ขึ้นมา คนอย่างพวกเจ้านี่ลูกไม้แพรวๆนักนะ เห็นอยู่ว่าเจ้าไม่มีลูกค้า ยังกล้ามาบอกว่าไม่ว่างอีก อยากได้เงินใช่หรือไม่ เจ้ากลัวว่าในท่านอย่างข้าจะจ่ายไม่ไหวอย่างนั้นหรือ ว่าพลางหยิบเงินตำลึงออกมาโบกไปมาตรงหน้าเฟิงเย่จากนั้นก็ดีดลงพื้นสีหน้าหยิ่งผยองแก้มเหยียดหยันหากเป็นแม่นางคนอื่นที่มีศักดิ์ศรีหน่อยถูกโยนเงินใส่หน้าหมิ่นเกียรติเช่นนี้อาจตบคนตรงหน้าฉาดหนึ่งแล้วเหยียบเงินนั้นผ่านไปก็ได้แม่นางเวยอินของหอนี้เคยทำเช่นนั้นมาแล้วเพื่อสร้างชื่อเสียงที่ดีว่าสตรีสูงส่งไม่อาจเอาเงินมาลดคุณค่าได้ แต่เฟิงเย่เหลือบมองเงินบนพื้นแล้วก้มลงเก็บมันขึ้นมากะน้ำหนักในมือแล้วก็กรอกตาขาว แค่8 ตำลึงเงินก็วางท่าโอหังจะจองตัวบ่าวเฟิงเย่เหยียดยิ้มหยันคลึงเงินนั่นไปมาสีหน้าหยิ่งผยองยิ่งกว่าลูกค้าตรงหน้าจากนั้นก็โยนเงินทิ้งไปด้านหลัง ไม่พอลูกค้าอึ้งงันก่อนแค่นเสียงออกจมูกเขาชี้หน้าจินมามาถามว่า นางค่าตัวแพงสักแค่ไหนกันเชียวจินมามายิ้มรับ ช่วงนี้เฟิงเย่ของเราถูกคนจองตัวไว้ลูกค้าที่จองล้วนจ่ายด้วยตั๋วเงินมูลค่าสูงไม่อาจ สูงเหรอจะเท่าไรกันเชียวลูกค้าเหยาะหยันเพราะรู้สึกเสียหน้าจึงหยิบตั๋วเงินออกมาบ้างเขานับออกมา2 ใบแล้วยัดใส่สายคาดเอวของเฟิงเย่ เท่านี้พอหรือไม่เฟิงเย่ใช้นิ้วหนีบตั๋วเงิน2 ใบนั้นขึ้นมาดูครั้นเห็นจำนวนเงินก็ตกใจเล็กน้อยเงยหน้ามองประเมินคนตรงหน้าอย่างอดไม่ได้ตั๋วเงิน100 ตำลึงต่อให้เป็นในเมืองปู้อินที่คนร่ำรวยสูงศักดิ์เดินไหลแทบชนกันแต่คนที่สามารถหยิบตั๋วเงิน100 ตำลึงถึง2 ใบออกมาจับจ่ายได้ก็มีอยู่น้อยนักดูจากการแต่งตัวของเขาแล้วไม่เหมือนพวกพ่อค้าเช่นนั้นก็ต้องเป็นขุนนางเขาเป็นขุนนางตำแหน่งอะไรเหตุใดจึงจ่ายเงินมือเติบได้เช่นนี้เฟิงเย่ยิ้มเหน็บตั๋วเงินกับอกเสื้อแล้วส่งสายตายั่วยวนให้คนตรงหน้า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็เชิญใต้เท้าด้านในเจ้าค่ะ ลูกค้าแค่นหัวเราะขณะกำลังจะก้าวขาตามนางเข้าไปในห้องก็ได้ยินเสียงคนถามขึ้นจากด้านหลัง มีเรื่องอะไรกันหรือ ทุกคนหันขวับไปมองเห็นอานซื่อชงกับสีไหวจูคนหนึ่งถือกระบี่คนหนึ่งถือดาบก้าวอาดอาดมาทางนี้ลูกค้าอ้วนสะดุ้งโหยงชักเท้าที่ยื่นออกไปครึ่งทางกลับมาดวงตากรอกไปมาจากนั้นก็หันหลังวิ่งลงบันไดอีกฝั่งทันทีฝีเท้าสะดุดเปะปะหายวับไปชั่วพริบตาเฟิงเย่เลิกคิ้ว ไม่มีอะไรเจ้าค่ะนายน้อยทั้งสองรีบเข้าไปกินอาหารเถิดเห็นคนวิ่งหายไปแล้วเฟิงเย่ก็หันไปยิ้มให้จินมามา มามาก็ไปพักผ่อนเถิด จินมามาตอบรับ มองคุณชายน้อยทั้งสองครู่หนึ่ง แล้วก็ลากตัวต้วนเสียนลงไปข้างล่างด้วยกันทันที ต้วนเสียนขัดใจนัก เฟิงเย่เป็นคนใหม่ แต่ชักจะวางท่าใหญ่โตขึ้นไปทุกทีแล้ว จินมามาเหยียดริมฝีปาก ที่นี่เราดูแลแค่ใครทำเงินได้มากกว่า ไม่สนใจใครเก่าใครใหม่ เจ้าก็อย่าไปหาเรื่องเฟิงเย่ล่ะ ปรนนิบัติลูกค้าของเจ้าให้ดีก็พอ ถึงจะไม่พอใจ แต่ต้วนเสียนก็พูดอะไรมากไม่ได้ ได้แต่สะบัดตัวเดินกลับห้องของตนเองไป เฟิงเย่เข้ามาในห้องก็ปิดประตู มองไปยังนายน้อยทั้งสอง คิดในใจว่าอินเกอจือช่างเข้าใจหาสถานการณ์ให้คนกินข้าวนัก ให้พวกเขามากินข้าวที่นี่ นางก็รับลูกค้าอื่นไม่ได้ คนเมื่อครู่คือใครหรือ รู้สึกคุ้นๆอยู่ อานซื่อชงมุ่นคิ้วอย่างใช้ความคิด ยังไม่ทันได้เห็นหน้าชัดๆ แค่ลูกค้าคนหนึ่งเท่านั้นเจ้าค่ะ เฟิงเย่ยิ้ม พวกเราที่นี่ไม่เคยถามถึงฐานะ หรือตัวตนของลูกค้าหรอกเจ้าค่ะ อย่างนี้นี่เอง อานซื่อชงผงกศีรษะ แล้วนั่งลงกินข้าวแต่โดยดี กลับเป็นสีไหวจูที่อยู่ข้างๆ หันซ้ายหันขวาแล้วก้มลงเก็บเงินตำลึงขึ้นมาจากพื้น สมแล้วที่พวกบัณฑิตเรียกสถานที่เช่นนี้ว่าถ้ำขุดทอง ดูเงินที่หล่นเกลื่อนพื้นพวกนี้สิ คะเนน้ำหนักแล้วไม่น้อยเลย เฟิงเย่ยิ้ม ลูกค้าใจกว้างนะเจ้าค่ะ ลูกค้าที่จะใจกว้างได้ถึงเพียงนี้มีไม่มาก สีไหวจู่เหลือบมองเฟิงเย่ ผู้น้อยรู้สึกว่าลูกค้าของแม่นางเหมือนจะมีแต่คนฐานะไม่ธรรมดา ก็แค่โชคดีเท่านั้น สีไหวจู่พยักหน้า วางเงินตำลึงลงบนโต๊ะแล้วเอ่ยยิ้มยิ้ม แต่คนที่ฐานะไม่ธรรมดาที่สุด เห็นจะเป็นอาจารย์ของเรา แม่นาง อาจารย์ของเราใส่ใจท่านมากเลยนะ ใส่ใจนาง เฟิงเย่เลิกคิ้ว ยิ้มตาหยีพลางถาม ใส่ใจบ่าวเช่นไรหรือเจ้าคะ วันนี้เขาเล่นลูกไม้กับอาจารย์ ตอนสู้กันเขาให้คนเรียกชื่อแม่นาง อานซื่อชงอธิบายอย่างสบายๆ อาจารย์หลงกลถึงกับเสียสมาธิไปจริงๆ เฟิงเย่ชะงัก รู้สึกงุนงงเล็กน้อย อินเกอจือใส่ใจนางถึงเพียงนี้เชียวหรือ พออาจารย์เสียสมาธิ ดาบและกระบี่ชั้นดีคู่นี้ก็เลยตกเป็นของเรา สีไหวจูเอ่ยด้วยความดีอกดีใจ เจ้าว่าไปก็ต้องขอบคุณแม่นาง เดี๋ยวข้าจะให้คนนำของเล็กๆน้อยๆมามอบให้แม่นาง ดาบและกระบี่ เฟิงเย่ได้สติกลับมา มองไปที่มือของพวกเขาทั้งสอง จึงเห็นว่าในมือพวกเขาคือกระบี่ปู้หุยกับดาบฉางเฮิน เฟิงเย่หัวเราะเบาๆ พลางโคลงศีรษะ หากรางวัลที่ว่าคือสิ่งนี้ เช่นนั้นก็ไม่เกี่ยวกับบ่าวแล้วล่ะเจ้าค่ะ อาจารย์ของพวกท่านคงตั้งใจจะมอบให้พวกท่านอยู่แล้ว เพียงแค่ใช้บ่าวเป็นข้ออ้างในการออมมือให้ท่านทั้งสองเท่านั้น นางก็ว่าแล้ว คนอย่างอินเกอจือหรือจะใส่ใจคนที่เขาเพิ่งพบเพียงไม่กี่วันอย่างนาง ในจวนราชทูต องค์ชายอินจามออกมาหนึ่งทีเพราะมีคนคิดถึง นายท่าน กวนจื่อผลักประตูเข้ามา พยักหน้าให้เขาทีหนึ่ง ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว ทางด้านคุณหนูอี้ อยากให้ท่านช่วยสืบหาตัวหนอนบ่อนไส้ เป็นไปดังคาด อี้จางจูฉลาดพอตัว ก่อนที่แม่ทัพใหญ่อี้จะออกเดินทาง น่าจะกำชับนางไว้ ว่าอย่าพึ่งพาเพียงใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นนางจึงให้รัชทายาทตามล่าโจร แล้วให้เขาหาตัวหนอนบ่อนไส้ น่าเสียดายทั้งที่เขาและรัชทายาทล้วนไม่มีเจตนาดีต่อจวนแม่ทัพใหญ่ รู้แล้ว อินเกอจือพยักหน้าเป็นเชิงรับรู้ หาตัวคนที่ส่งของมาพบหรือยัง กวนจือก้มหน้า หายากจริงๆขอรับ แต่ข้าน้อยสั่งให้คนของเราคอยเฝ้าสังเกตให้ดี หากมีใครมาอีกต้องจับตัวได้แน่ อินเกอจือยื่นมือไปหยิบพู่กัน เขียนลงในกระดาษว่า หนอนบ่อนไส้คือเขา นับจากวันนี้ไป หาหลักฐานการทรยศจวนแม่ทัพใหญ่ของคนผู้นี้ กวนจือรับกระดาษมา รู้สึกเห็นใจคนที่มีชื่อปรากฏอยู่บนกระดาษ หวังฮัน คนผู้นี้คือหัวหน้าพ่อบ้านของจวนแม่ทัพใหญ่ ซื่อสัตย์ภักดีมานานปี มีอำนาจมาก อี้กัวหรูมักให้เขาเป็นคนดูแลจัดการเรื่องต่างๆ หากคิดจะโยนความผิดให้คนผู้นี้ ต้องหาหลักฐานที่มัดตัวให้เขาดิ้นไม่หลุด แต่ในเมื่อเป็นคำสั่งของนายท่าน หากมีหลักฐานก็ต้องหาให้พบ ต่อให้ไม่มีก็ต้องสร้างหลักฐานขึ้นมา กวนจื่อรับคำสั่งแล้วถอยออกไปอย่างนอบน้อม
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ